เห็นยังเห็นยังเห็นไหมเห็นไหมนี่มันขุดเหมือนแพนด้าเลยนะ แล้วเอาอะไรเข้าไปอีกเอาอะไรเข้าไปอีก พอได้แล้ว โอ้โห นั่นนั่น ทำอะไรตรงนั้น ไปไม่ได้แม่ปิดรูแล้ว พาเพลิน พยายามจะมุดเข้าไปตรงหลังปลั๊กให้ได้ อ่ะนอนเอาแรงใช่ไหมเดี๋ยวจะดีดตอนดึกใช่ไหม ใช่ไหมแม่ได้ไลฟ์สดให้น้องๆให้พี่ๆเขาดูกัน ตึงนอนหรือว่าแทะอะไร นั่นนั่นพาเพลิน พาเพลิน ตบตบตบนะตบนะ ตบนะ โอ้ยเหนื่อยท้อง อ่ะเป็นไงอ่ะสายเลือดสายเลือดนางอ้วนขุดละ อ่ะ อ่ะยังไงยังไง เป็นไงล่ะคะ ไม่ต้องห่วงนะเรื่องขุดน่ะ ทำเป็นไม่ต้องสอนด้วย ขุดด้วยแทะด้วยนะตัวเนี้ย ไม่ธรรมดามุดอีกต่างหาก นั่นเห็นไหม แทะ นอนขุดด้วย เห็นไหมนอนขุดด้วยนะคะไม่ได้ธรรมดา ยังไงยังไง ฮะ ขุด ที่นอนไม่ขุดนะขุดโซฟาขุดมุม พอใจยังนอนได้ยัง พาเพลิน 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 ไม่สนเลยเว้ย ไม่สนเหรอไม่สนเหรอ ว่าไง ว่าไง ว่าไงเนี่ยของใคร พอได้แล้ว เข้าใจไหม พอได้แล้วเข้าที่ยัง พอได้แล้วไปเข้าที่ นอนเฉยๆเป็นปวกเหรอ เดี๋ยวโดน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  ค่าอะไรในนั้นน่ะ ค่าอะไร ฮะ เออ ดูมัน ดูมันนะ ดูฤทธิ์มันนะ พังของแม่ พังของแม่ เทะแทะไปหมด เห็นกันไหม เห็นกันไหมว่ามันทำอะไรอ่ะ เห็นปะ เนี่ย เห็นมันไหมว่ามันทำอะไร นั่นน่ะ ฮะ ทำท่าอะไร นอนได้ยัง นอนนะ พอได้แล้วมั้ง ฮะ ดิ้นกระเดวกระเดวแล้ว อาซาด้วย อาซาด้วย นอนได้ยัง แม่จะเช็ดขี้ตาให้ เนี่ย เช็ดคราบน้ำตาให้ ดูท่า อือหือ อือหือ จริง ดู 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 โอ้โห ออกมาละ เสือร้ายออกมาละ พอ stop stop ฉี่ ฉี่ไป ไปฉี่เลย